UpPoom พูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับที่มาร่วมงาน fan meet เป็นครั้งแรกของเราด้วย
ดีใจครับผมดีใจตื่นเต้นแล้วก็ขอขอบคุณทั้งผู้บริหารแล้วก็ทาง LONARK ด้วยนะครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้พวกเราด้วยสองคน
นะครับก็ดีใจมากครับดีใจที่ได้เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่ได้เจอแฟนๆนะครับขอบคุณทางผู้บริหารนะครับที่จัดกิจกรรมแบบ
วันนี้มีเตรียมยังกิจกรรมอะไรยังไงให้แฟนๆบ้างครับ
จากสคริปต์แล้วเนี่ยน่าจะมีทั้ง <laughs> เกม
ใช่ครับมีโชว์ด้วย
ทั้งโชว์ มีหลายอย่างครับผมก็ต้องรอติดตามข้างในงานครับผม
แล้วเมื่อกี้แบบมีเซ็นลายเซ็น
ครับผมมีด้วยครับมีด้วยครับ
ให้กับแฟนๆ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมกัน
แน่นอนครับผมแน่นอนครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของที่เคย fan meet ที่ต่างประเทศเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปร่วมงานเป็นยังไงบ้างที่บราซิล
โอ้
ทุกครั้งก็
ก็หลายประเทศเนาะ
ใช่ครับทุกครั้งก็แฟนคลับน่ารักมากๆนะครับมันได้เหมือนแบบว่าเป็นกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเขาอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็
หลายประเทศมากๆครับผม ใช่ครับแล้วก็ทุกครั้งคือไปเราก็แบบอบอุ่นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม
ต่างกันไหมทั้งสองประเทศทั้งบราซิล
คือความจริงเราไปมาค่อนข้างหลายประเทศเหมือนกันครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ไปก็เรารู้สึกได้เลยว่าแบบแฟนๆทุกคนแบบน่ารักมากๆแล้วก็แบบว่าคอยต้อนรับเราแบบอบอุ่นทุกครั้งทุกครั้งคือแบบอบอุ่นตลอดครับผมแล้วก็ผมว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น
ใช่ครับ
ของขวัญสำหรับพวกเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ากิจกรรมต่างประเทศนี่คือแบบต้องเตรียมตัวเตรียมงาน
ครับผม
ให้แตกต่างกันใช่ไหมที่ว่าเวลาไปเจอ
คือแล้วแต่ครับแล้วแต่ประเทศครับ
ครับทุกครั้งก็เตรียมพร้อมเหมือนกันครับแฟนๆแต่ละประเทศทุกคนคือแฟนคลับเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
ทุกคนน่ารักเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนก็คอย support ในสิ่งที่พวกเราทำต่างๆนะครับดีใจที่ได้เจอทุกๆคนครับ
แล้ว fan meet ในไทยนะครับนอกจากงานวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรม fan meet
อันนี้เลยครับผม
ของผมครับวันที่6เอาวันเกิดวันที่6ครับแล้วก็ตัวงานวันที่10พฤษภานะครับผมฝากด้วยครับภูมิล่า Birthday Fan Con ครับ
ต้องรายละเอียดเป็นยังไงที่จะเข้าร่วมได้
สามารถซื้อบัตรได้ทาง Event Pass นะครับผมที่เดียวครับผมตอนนี้ก็
มีอะไรพิเศษไหมคะความพิเศษในวันเกิด
ใกล้แล้วครับ
พิเศษแน่นอนอยู่แล้วครับผมบอกเลยว่า
อ้าวเฮ้ยโอ้โหสุดๆ
ผมอ่านสคริปต์แล้วมันแบบ
<laughs>
มันเอาอ่ะมันเอาจริงๆครับผม
ผมว่าพี่ครับ
มีอะไรที่คิดว่าแฟนๆไม่ได้เห็นเราจะได้เห็น
ได้เห็นแน่นอนครับเป็นครั้งแรกของภูมิที่ภูมิได้แบบว่า เป็นโชว์เดี่ยวจริงๆนะครับที่ได้ลองทำได้ลองแบบว่าจัดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างที่ภูมิอยากทำหรือว่าทุกอย่างที่แฟนๆเคยอยากเห็นเนี่ยภูมิจะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็จัดออกมาเป็นโชว์ให้ดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดอยากได้ของขวัญวันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรยังไงบ้างครับ
ภูมิไม่ได้อยากได้ของขวัญอะไรครับอยากให้ทุกคนแค่มาจอยกันแค่นั้นก็พอแล้วครับก็ดีใจที่ได้จัดร่วมกับแฟนๆครั้งแรกในชีวิตของภูมิ
แล้วของพี่อัพนะครับพี่อัพให้อะไรภูมิไหมวันเกิด
อะไรนะครับก็
ก็ต้องถามพี่ชายครับผม
ว่าเดินดูในนี้แหละ
<laughs>
ครับผม
หรือว่าไงหรือว่าเป็นเซอร์ไพรส์
มีเตรียมไว้แล้วครับผมก็
เอาเหรอ
อ่า เออไม่บอกก็ไม่เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ก็ต้องรอติดตามครับ
ต้องรอติดตามเนาะ อ่ะแล้วพูดถึงในส่วนของซีรีส์
ครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่แฟนๆรออยู่นะฮะ
คือ
แฟนๆรู้เท่าไหนเรารู้แค่นั้นครับ
เขา
เอ้า
จริงๆ
เลิกจะบอกพวกเราแล้วครับเพราะว่า เขากลัวพวกเราหลุด spoil
<laughs>
นี่พูดจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะผมพูดจริงๆว่าเขาเลิกบอกพวกเราไปแล้วว่าเขากลัวพวกเราหลุด spoil
มาแล้วความคืบหน้าล่ะเป็นยังไง
อ๋อเขามีการเตรียมตัวอยู่ครับก็ pre-production กันอยู่
ใช่ก็จริงๆนิยายก็กำลังเขียนกำลังทำกันอยู่ครับทุกคนทำงานกันหมดครับตอนนี้ใช่ครับเตรียมตัวกัน
ครับผม
เป็น character แนวไหนบอกใบ้สักหน่อยได้ไหม
character จริงๆใช่ครับ
โหยากมากเลยครับผม เพราะว่า
เดี๋ยว spoil หรือว่ายังไงเดี๋ยวบทเสร็จแล้วใช่ไหมบทเสร็จ
เดี๋ยวมัน spoil
ยังครับบท
ยังครับ
อ๋อบทยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จ ใช่ครับเลยยังบอกอะไรทุกคนไม่ได้เพราะว่าจริงๆตัวบทยังไม่เสร็จ
คือความจริงแล้วอะทุกครั้งที่เราบอกว่าแฟนๆรู้เท่าไหร่เรารู้เท่านั้นอะคือไม่ได้ล้อเล่นนะผมพูดจริงๆนะพวกเราพูดจริงๆ
เราพูดกันจริงๆนะครับ
แล้วแบบไทม์ไลน์ที่ว่าคาดว่าจะให้แฟนๆได้ติดตามจะเปิดกล้องหรือจะได้ดูกันปีนี้ไหม
ทำลายคิดว่าปลายปีอาจจะมีการ ถ่ายทำปะ
ครับผม
ไม่ค่อยทราบรายละเอียดครับผมต้องรอเพราะว่ากลัวพูดไปแล้วมันไม่ตรงนะครับ รอทางยืนยันดีกว่าครับทางทีมงานยืนยัน
รอทางทีมงานยืนยันดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ก็คือแบบ เตรียมตัวเตรียมอะไร
พวกเราเองก็เตรียมตัวให้พร้อมอยู่ครับผมคือในฐานะนักแสดงเองเราก็พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับผมเพื่อรับบท
ใช่ครับ
แต่คิวได้แน่นอนใช่ไหม
ที่ได้รับ อ๋อคิวได้อยู่แล้วครับผมคิวได้อยู่แล้วครับผมคิวได้อยู่แล้วครับผม
ได้อยู่แล้วครับ พวกเราพร้อมทำงานครับ
คิวได้อยู่แล้วครับผม
แล้วมีกิจกรรมร่วมกันอะไรไหมนอกจากเดี๋ยววันที่6พฤษภาคมแล้วมีอะไรอีกไหม
จริงเราทำมันอยู่เรื่อยๆอย่าง YouTube ก็ยังถ่ายด้วยกันอยู่เรื่อยๆครับ
ใช่ YouTube ให้ถ่ายเลยก็ติดตามทาง
ใช่ครับ
YouTube ได้ครับผมครับผมพักครับ
เห็นใน YouTube ไปเที่ยวอยุธยาแล้วก็พาน้องมาทำเล็บเจลใช่ไหม
ใช่ครับทำเล็บเจลฮะ
ครับผม ยังไม่หมดเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
ขอดูหน่อยได้ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับล้างไปแล้วครับล้างไปแล้วครับ
อันนี้ล้างไปแล้วครับล้างไปแล้ว
อ้าวเลยไม่ได้เห็นเลย
มันเป็นแรงบันดาลใจของใครคะพี่อัพหรือว่าของน้อง
เอ้าแน่นอนเราก็ต้องเจลบอยอยู่แล้ว
เอาเจลบอยครับ แต่ว่าลาย
กระชากไวนิดนึงครับผม
นี่เป็นแบบว่าจากพวกเราส่วนตัวเลยว่าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ตามสไตล์ตามสไตล์
ว่าจะเอาอะไร
เลือกเองครับเลือกเองใช่ครับ
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้พูดถึงอัปเดตนิดนึงคือ ทำงานหาเงินมากพอที่จะสร้างบ้านให้คุณยายเรียบร้อย
ก็ยังทำอยู่ก็ <laughs> ยังทำอยู่ครับผมยังทำอยู่
อ๋อยังไม่
ผมว่าสำหรับเรื่องบ้านแล้วอ่ะพูดจริงๆว่า มีเท่าไหร่มันไม่พอหรอกครับเพราะว่าพูดจริงๆน้องแบบว่าหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบทำบ้านกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าสร้างบ้านหรืออะไรเงี้ยหรือว่าซื้อบ้านหรืออะไรเงี้ยผมว่าการทำบ้าน มัน ปัจเจกว่าหมายถึงว่าสำหรับผมปัจเจกมากว่าแล้วแต่ว่าแบบเราต้องการอะไรมันมีแบบไหนบ้างอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยผมว่า เราแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ยังคาดหวังว่าปีนี้ได้ทัน คุณยาย
คุณย่าครับผมก็
คุณย่า
ไม่รู้ครับ แต่ก็พยายามเร่งอยู่ครับว่าโชคดีว่าผู้รับเหมาเป็นเพื่อนผมเอง
ยังต้องของานอะไรเพิ่มเติมไหมมีงาน
อ๋อของานแน่นอนครับผม <laughs> ผมรับทุกงานอยู่แล้วครับผม
ติดตามวันนี้ที่แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลย
ครับผม
ไม่ได้ออกอีเวนต์คู่กันนานแล้ว
โอ้นาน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 
โอ้ยนานนะนานมากครับนานมาก
ยกเว้น fan meet นะถ้าไม่นับ fan meet ก็แบบ
จะไม่นับเป็นมิตรใช่ครับ โอ้นานใช่ใช่ครับ
นานมากนานมากนานมาก
แฟนๆไทยก็คิดถึงเหมือนว่าเราไป fan meet ต่างประเทศสักพักใหญ่เลยแบบ world tour ไปเลย
ครับผม
ล่าสุดที่กลับมาจาก
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปบราซิลแล้วก็กลับมาพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปสิงคโปร์ต่อ
สิงคโปร์ครับ
เลยไม่ได้อยู่เล่นสงกรานต์ที่ไทยช่วงนั้น
ใช่ครับ
แล้วได้ไปเล่นที่นู่นไหมคะ
ได้เล่นนะผมได้เล่นมะ
ปกติปกติไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์
แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้ว
แล้วมีผลงานอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีแน่นอนครับผมแต่ว่าอยากให้เราติดตามครับผมเพราะว่า
แล้วเราติดตาม
บางอย่างก็อาจจะยังพูดไม่ได้จริงๆครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่ามีแน่นอนครับมีแน่นอนมีให้ทุกคนติดตามแน่นอนครับ
มีจริงๆครับมีจริงๆ
เผื่ออัพจะมีเพลงใหม่อะไร
หรือภูมิมีเพลงใหม่อีก
<laughs> เฮ้ยบ้านอ่ะพี่
อันนี้ก็ไม่แน่หรือมีเพลงคู่กันอ้าวก็ไม่แน่
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมก็ฝากเราติดตาม
อาจจะได้เห็นอะไรนิดหน่อยในวันเกิดเนาะ
ครับผมใช่ครับ วันเกิดต้องรอดูครับ
รอดูวันที่10ดีกว่าครับผมรอวันที่10
เราดูวันที่10
สุดท้ายนี้ฝากถึงงานนี้
กิจกรรม
นะครับยังไงก็ต้องขอฝาก LONARK ไปด้วยนะครับผม LONARK Le Blanc Radiant Serum นะครับผมก็ขอบคุณทางผู้บริหารทุกคนแล้วก็ทางแบรนด์เองด้วยแล้วก็ที่จัดงานให้เราได้มาเจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคน
ฝากโล นา ทางผู้บริหารนะครับทางแบรนด์ ครับขอบคุณมากครับดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้
ครับขอบคุณมากนะครับ ก็ ครับผมก็ยังไงก็สามารถซื้อได้ที่ท็อปทุกสาขาครับผมแล้วก็
ใช่ครับ รายละเอียด
น่าจะ in shelf ที่บิวเทียมภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากด้วยทุกคน
ครับ
แต่วันนี้ซื้อได้ที่หน้างานก่อนเลยแน่นอนครับผม
แน่นอนอันนี้แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ